สวัสดีครับ พี่น้องปองไปสุภูสุคนครับ อาจารย์นกเขาใหญ่ ทุกๆท่านครับ อาจารย์ผู้ชื่นชอบต่อนกเขาใหญ่ครับมื้อนี้บ่าวตุ้มมีสินค้ามา จัดโปรครับช่วงสงกรานต์เนาะไปฮอดสิ้นเดือนเมษาเด้อพี่น้อง งานของบ่าวตุ้มก็สิจัดโปรช่วงนี้ก็สิมีนะครับ เป็นชุดแบบนี้เนาะครับนี่ครับ ลักหนึ่งคู่ครับผมเสือกหนึ่งเส้นครับขึ้นยี่สิบห้าลักหนึ่งชุดครับผม เจ็ดร้อย หกสิบบาทรวมส่งเก็บปลายทางครับ นี่ครับที่ว่าสุดๆเลยครับถือสุดๆเลยเพราะว่าถ้าแยกขายนี่ ถ้าแยกขายเนาะครับก็ขึ้นก็ห้าร้อยลักก็สามร้อยเสือกก็ร้อยเจ็ดสิบนะครับรวมแบบเป็นราคารวมส่งเนาะ ตกเข้าไปก็ ก็ประมาณเกือบพันนะครับประมาณเก้าร้อยเนาะ เหลืออยู่เจ็ดร้อยหกสิบบาทรวมส่งครับผม ลักเนาะครับ นี่ครับอาจจะเป็น ทองเหลืองหัวทองเหลืองเนาะพี่น้อง หลักสเตนเลสไม่เข้าสนิมครับเนี่ยหนึ่งคูครับสิ่งที่ได้ในเจ็ดร้อยหกสิบบาท ยาว ห้าจุดสี่ นิ้วครับผมนี่ครับ ถือว่า พอดีเลยครับ หลักก็เลสก็ใหญ่เนาะพี่น้องถือว่าใหญ่ครับ แล้วก็เชือกครับในหนึ่งชุดเนาะเชือกก็จะถักด้วย พี อี ได้พี่น้อง นะครับลายแบบนี้เลยสวยงามครับผมถักด้วย พี อี ครับข้อต่อ ครับเป็นทองเหลืองครับผมทองเหลือง ครับเป็นวงรีทองเหลืองครับแล้วก็จะมีตะกั่ว ให้อีกเม็ดนึงนะครับทวงสาย ครับผม แล้วก็ จะมีคลื่น คืนหนึ่งชุดยี่สิบห้าบ่วงครับผมห่วงเลส หลักเลส ครับ สีน้ำตาลเอ็นสีน้ำตาลครับผม ต่อไปสายเป็น พี อี เด้อพี่น้อง พี อี สายเลี้ยงคุณเป็น พี อี สีน้ำตาลครับ รางคืน เป็นลวดสปริงครับพันด้วยเอ็นสลับสีสวยงามครับผมดันส่งขึ้นได้ดีครับ บ่วงหนึ่งชุด หลักหนึ่งคู่ เชือกหนึ่งเส้นครับผมชุดแบบนี้ครับ จัดโปรให้พี่ให้น้องไปจนฮอด สิ้นเดือนเมษาครับผมเจ็ดร้อยหกสิบบาทรวมส่ง หากชื่นชอบนะครับหากสนใจงานของบ่าวตุ้มครับทักเข้ามาได้ครับศูนย์ เก้า แปด หก ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เก้า สอง หนึ่งครับ บ่าวตุ้มแอดไลน์เบอร์นี้เลยก็ได้ครับผมหรือ อีกหนึ่งช่องทางนะครับ อุปกรณ์ ต่อนกเขาใหญ่ต่อไก่ป่าครับผม นั่นจะมีแอดมินนะครับ หรือจะเป็น Facebook ของผู้บ่าวพรานทำครืนก็ได้เลยเด้อพี่น้อง Facebook ก็มีผู้บ่าวพรานทำครืนคือกันกับ YouTube เนาะครับ สนใจครับทักเข้ามาได้ครับผม ถ้าแยกขายก็ยังเป็นราคาแบบเดิมคือเก่านะครับ หลักถ้าแยกขายนี่คือหนึ่งหนึ่งชุดห้าร้อยรวมส่งเก็บปลายทาง หลัก หนึ่งคู่ ครับผม ถ้าหลักหนึ่งคู่นี่ สามร้อย รวมส่งเก็บปลายทาง เชือกหนึ่งเส้นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทรวมส่งเก็บปลายทางครับ ถ้าสั่งแยกเนาะแต่ถ้าร่วมกันครับผมเจ็ดร้อยหกสิบบาท รวมส่งเก็บปลายทางครับผม ราคานี่ ถึงสิ้นเดือนเมษาเนาะพี่น้องสงกรานต์ช่วงสงกรานต์ถือว่าจัดโปรให้พี่ให้น้องครับผม แบบนี้บ่ได้มีดูเด้อครับบ่ได้มีบ่อยๆสำหรับงานของผู้บ่าวพรานทำครืนครับผม สนใจทักเข้ามาได้ครับผมศูนย์ เก้า แปด หก ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เก้า สอง หนึ่งบ่าวตุ้มครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆครับพี่น้อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ